สวัสดีครับ วันนี้TONO Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมบอนไซนะครับ ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นมะสังนะครับ สวยมาก อันนี้คืออ่าประกวดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตัดสินไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็ติดรางวัลหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ มาให้ชมนะครับ ผมมาไม่เมื่อวานไม่ได้มานะครับ วันนี้ก็เลย เดี๋ยวพา มาดมย้อนหลังแล้วกันนะครับ นี่ต้นนี้นะครับของ ยอดเยี่ยมนะครับรางวัลยอดเยี่ยม อันนี้ของป๋าตองนะครับ เทียนทะเลสวยมาก ใหญ่อลังการ อันนี้ก็เป็นโมกนะครับ โมกสวยๆ อันนี้ก็เป็นชาฮกเกี้ยนนะครับ ชาฮกเกี้ยนสวยนะครับ พื้นฐานข้างล่างมัน <laughs> มองไม่ นี่ครับช่องข้างหลัง ก็สวย นี่ แคมหน้าต้นนี้นะครับ สวยมาก แคมหน้านะ สวยมากจริงๆ ต้นนี้ก็ได้รางวัลนะครับยอดเยี่ยมเหมือนกัน นี่มะขามต้นนี้นะครับ ใครที่เคย ใครที่เคย เคยดูคลิปก็จะรู้นะครับ ว่าของใคร มะขามต้นที่ผมเคยไปถ่ายครับ ที่ต้นตอนนั้นเท่าไหร่นะห้าหมื่นนะ อันนี้ก็เป็นเทียนทะเลนะครับ สวยมากต้นนี้ ติดรางวัลเหมือนกัน เนี่ยครับ เทียนทะเล สวยมาก ต้นนี้ก็ อันนี้สนเลื้อยมั้งครับเนี่ยสนเลื้อย โอ้โห อันนี้ไกลนะครับ อันนี้ไกล โอ้โห ดูรากนะครับ รากแบบอลังการมากอะ รากสุดยอดเลย ไกล อันนี้ก็ติดรางวัลยอดเยี่ยมนะครับ โอ้โห ตะโกต้นนี้ สวยมากครับตะโก โอ้ ดูไกลๆนะครับ อืมต้นนี้ก็เจอที่สุพรรณนะครับต้นนี้ ใครไปสุพรรณก็จะเห็นอยู่นะครับต้นนี้สวยมาก ละเอียดยิบอันนี้ใบมาแล้วตอนอยู่สุพรรณยังไม่มีใบนะครับ อันนี้ก็สวยนะ ดู ละเอียดยิบ <laughs> สวยมาก นี่แพมหน้าติดซาก สวยนะครับ แล้วก็มามาดูโซนนี้ นี่แพมหน้าแพมหน้าต้นนี้ก็สวยนะครับ อันนี้สน สนต้นนี้ก็สวยมาก ดูนะ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ มะนาวเทศหรือเปล่าไม่แน่ใจ จะมะนาวเทศนะครับ อันนี้ก็ เทียนทะเลอีกต้นหนึ่งนะครับสวยมากตกกระถาง อันนี้ตะโกนะครับตะโกตะโกหนูใบมะขาม อันนี้ก็ตะโกโอ้โหดู ซากนะครับซากสวยมาก ดำดีเหลือเกินอันนี้ก็ได้รางวัลนะครับรางวัลยอดเยี่ยม โอ้โหเทียนทะเล เทียนทะเลไซส์สวยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็น ไซช้อนเงินช้อนทองนะ เฮ้ยอันนี้สวยมากนะ <laughs> โฟแดงแคระเออแปลกตาดี นะครับ นี่ก็เป็นสาวิตรีนะครับสาวิตรี ส่วนนี้สาวิตรี สาวิตรีอันนี้ก็เชอรี่แคระนะครับ สวยดี อันนี้ก็ อันนี้น่าจะของพี่เอกหรือเปล่าไหม <laughs> ไม้ไอ้บ๊วยน้ำก่อหิน ติดรางวัลนะครับ อันนี้ต้นนี้ก็เจออยู่สุพรรณนะครับต้นนี้ เจออยู่สุพรรณสวยนะครับโม ตะโกต้นนี้ ต้นนี้ก็เจอที่สุพรรณฮะ สวยดีครับก็ให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นี่อันนึงนะครับ อ่านพมาศเงินนะใครไม่เคยเห็นบอนไซนพมาศเงิน นะครับสวยดี นี่เป็นไม้ที่ผมชอบมากนะครับโมก โมกหนูทรงต้นนะครับโมกหนูทรงต้น สวยมาก นี่ก็โมกหนูเหมือนกัน อ่ะสองต้น นี่ต้นนี้ก็เจอที่งานสุพรรณนะครับต้นนี้ ต้นนี้เจอที่งานสุพรรณ ก็ใบมาแล้วครับตอนอยู่สุพรรณอ่ะใบยังไม่มาเป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับช้อนเงินช้อนทองที่สวยมากต้นหนึ่งของ เมืองไทย นี่ อันนี้ก็เป็น ไกลไกลภูเขานะครับ ไกลภูเขาสวยมาก อืม ต้นนี้ต้นนี้ก็เจออยู่ที่ สุพรรณนะครับต้นนี้ สวยเหมือนกัน โพฮาวายนะครับเป็นไม้ใหม่โพฮาวาย โอ้สวยมาก อันนี้มั่งคั่งนะครับหมากเล็กหมากน้อย สวยครับอันนี้ก็ได้รางวัลนะครับติดรางวัล โอ้อันนี้ตะโก กระถางบางนิดนึงนะครับ ตะโก อันนี้ก็บ๊วยน้ำก่อหินนะครับสวยมาก อันนี้เป็นโซนไม้ใหญ่นะครับโซนไม้ อีกทีนึง อันนี้ก็สวย อันนี้ของพี่อัพเนี่ยเลยต้นนี้ หงกระจงแคระนะครับสวยมากติดรางวัลนะครับยินดีด้วย อันนี้เป็นข่อยนะครับบอนไซข่อย สวยมากเหมือนกัน อันนี้เป็นชาฮกเกี้ยนนะครับชาฮกเกี้ยน คือ มุมมันจำกัดนะ <laughs> มันดูแบบ ไกลๆไม่ได้ เนี่ยครับ ก็ดูโซนไม้ใหญ่ไปก่อนนะครับ อย่างนี้ สนทรายนี่ก็สวย สนทราย เนี่ยครับข่อยสวยๆเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ข่อย ข่อยสวยๆบอนไซข่อย โอเคหลังจากโซนโซนไม้ใหญ่มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนไม้จิ๋วกันนะครับ โซนไม้จิ๋วนะครับอ๋อเริ่มจากฝั่งนี้แล้วกัน ไม้จิ๋วนะครับเทียนทะเล สวยมาก อันนี้โมกเวียดนามนะครับโมกเวียดนามก็ทำบอนไซได้ได้สวยเหมือนกันนะครับโมกเวียดนาม อันนี้แพมหน้านะครับ แพมหน้าตกกระถาง สวย อันนี้ โมกนะครับโมกหนูรา ไซจิ๋ว อันนี้ก็โมกหนูรานะ ละเอียดยิบเลย นี่อันนี้ก็น่าจะของพี่เอกนะครับต้นนี้ของพี่เอก ติดรางวัลด้วยยินดีด้วยครับ บวยน้ำนะฮะบวยน้ำพี่เอกสวยๆเยอะนะบวยน้ำ นี่ต้นนี้ ก็โมกหนูนะครับโมกหนูรากยงสวยดี เนี่ยครับจิ๋วๆสวยมากนะจิ๋วๆน่ารักดี นี่ก็แพมหน้า ใส่ใบกลม อันนี้น่าจะของ พี่นาทีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ สวยมากนะครับ ป่ารากเดียวแพมหน้า ไม้จิ๋วนะครับสวยมากเลยไม้จิ๋ว นี่ อันนี้ก็สวยนะครับแพมหน้า นี่ครับโซนไม้จิ๋วนะ โอเค เดี๋ยวจะมามาชมอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ โซนนี้เป็นโซนไม้นำเข้านะครับไม้นำเข้าก็คือเป็นไม้ไม้นอกนะครับเป็นโซนนอก โอเคอันนี้ก็ติดรางวัลนะครับ อิโตกาวะชิมปากุนะครับ เป็นอันนี้ก็เป็น อิโตกาวะชิมปากุเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้สนดำนะครับ อันนี้ก็อิโตกาวะชิมปากุ ได้รางวัลนะครับติดรางวัลหมดเลย อันนี้แบ็คพายนะครับ คุโรมัตสุแบ็คพาย สวนโนติไม้ไม้ต่างประเทศอ่ะสวยมากนะครับ ไม้นำเข้า อันนี้ก็สวยนะครับต้นนี้ก็เจออยู่สุพรรณนะครับ นี่ชุดนี้ก็เจออยู่สุพรรณนะครับ ชุดศิลป์นะครับ เขาเรียกชุดศิลป์นะครับนี่สวยมาก ต้นนี้ก็ติด รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ นี่อันนี้ก็ชุดศิลป์อีกอันหนึ่งนะครับ สวยสวยสวย ติดรางวัลนะครับอันนี้ก็ติดรางวัล อันนี้ก็ชุดศิลป์นะครับสวยมากได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ อืม อันนี้ก็สวยนะครับ ย้อนแสงนิดหน่อย นี่ก็ติดรางวัลนะครับยอดเยี่ยม ชุดศิลป์มีแต่สวยๆทั้งนั้น นี่ อันนี้ก็เป็นชุดศิลป์นะครับ ติดรางวัลเหมือนกัน สวย สวยมากนะครับ อันนี้ติดรางวัลเหมือนกันนะครับ นี่ก็ชุดศิลป์ ชุดศิลป์นะครับ ก็มีห้าต้นนะครับ ที่นิยมทำกัน สวยดี นี่ครับชุดศิลป์ อันนี้ก็สวยครับชุดศิลป์ อันนี้เหลือติดรางวัลนะครับ ที่ติดรางวัล ไม้ที่เหลืออยู่ก็น่าจะเป็นไม้ที่ติดรางวัลนะครับ สวยมาก ตอนนี้ก็มี ชุดศิลป์เอ โอ้โหสวย ช่วงนี้โซนนี้ก็เป็นโซนไม้นำเข้า นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ โอเค ก็พามาชมประมาณนี้นะครับ บรรยากาศในงาน ประกวดบอนไซนะครับ อันนี้ก็ตัดสินไปแล้วนะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตาม แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ TONO Channel สวัสดีครับ